ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ประวัติพระทวารวดี ถ้ำฤาษีเขางู อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี พระทวารวดี หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า พระพุทธฉาย เป็นพระพุทธรูปสลักบนผนังถ้ำ สลักนูนต่ำ ปางแสดงพระธรรมเทศนา ประทับนั่งห้อยพระบาท สูง 2 เมตร 50 เซนติเมตร พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระ พระหัตถ์ซ้ายวางเหนือพระเพลา ด้านล่างจารึกอักษรโบราณ ซึ่งกรมศิลปากรได้แปลไว้เมื่อพุทธศักราช 2529 ใจความว่า ผู้อันสมาธิคุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยการกระทำบุญ ประดิษฐานในถ้ำฤาษีเขางู จังหวัดราชบุรี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี โดยฝีมือช่างจากอินเดีย นับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่หายาก และมีอายุมากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทย ถ้ำฤาษีอยู่บนเทือกเขางู เป็นที่ประดิษฐานของพระทวารวดี หรือพระพุทธฉาย ได้ถูกทิ้งร้างมานาน จนมีผู้ไปพบถ้ำแห่งนี้ และได้สร้างรูปพระฤาษีไว้ปากถ้ำ จึงได้เรียกกันว่า ถ้ำฤาษีสืบต่อมา ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา